เครื่องดื่ม 4 ชนิดมีปริมาตรเท่ากัน มีปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มแต่ละชนิด ดังนี้ น้ำใบเตยมีปริมาณน้ำตาลเศษ 21 ส่วน 8 กรัม น้ำอัญชันมีปริมาณน้ำตาลเศษ 43 ส่วน 20 กรัม น้ำมะตูมมีปริมาณน้ำตาล2เศษ3ส่วน 5 กรัม น้ำชาเขียวมีปริมาณน้ำตาล2เศษ11ส่วน 40 กรัม ข้อใดถูกต้อง ตัวเลือกที่ 1 น้ำใบเตยมีปริมาณน้ำตาลน้อยที่สุด ตัวเลือกที่ 2 น้ำมะตูมมีปริมาณน้ำตาลมากที่สุด ตัวเลือกที่ 3 น้ำใบเตยมีปริมาณน้ำตาลน้อยกว่าน้ำอัญชัน ตัวเลือกที่ 4 น้ำชาเขียวมีปริมาณน้ำตาลมากกว่าน้ำอัญชัน ข้อสอบคณิตศาสตร์ O-NET ป.6 ปีการศึกษา 2565 มีวิธีคิดดังนี้ การเปรียบเทียบเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน โดยการหาครนหรือตัวคูณร่วมน้อยของตัวส่วน ครนของ 5 8 20 และ 40 คือ 40 หรือใช้วิธีท่องจำแม่สูตรคูณ 5 คูณ 8 เท่ากับ 40 8 คูณ 5 เท่ากับ 40 20 คูณ 2 เท่ากับ 40 40 คูณ 1 เท่ากับ 40 ดังนั้นต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ 40 น้ำใบเตยมีปริมาณน้ำตาลคือเศษ 21 ส่วน 8 เท่ากับเศษ 21 ส่วน 8 คูณเศษ 5 ส่วน 5 น้ำใบเตยมีปริมาณน้ำตาลเท่ากับเศษ 105 ส่วน 40 กรัม น้ำอัญชันมีปริมาณน้ำตาลคือเศษ 43 ส่วน 20 เท่ากับเศษ 43 ส่วน 20 คูณเศษ 2 ส่วน 2 น้ำอัญชันมีปริมาณน้ำตาลเท่ากับเศษ 86 ส่วน 40 กรัม น้ำมะตูมมีปริมาณน้ำตาลคือ2เศษ3ส่วน 5 เท่ากับเศษ 13 ส่วน 5 คูณเศษ 8 ส่วน 8 น้ำมะตูมมีปริมาณน้ำตาลเท่ากับเศษ 104 ส่วน 40 กรัม น้ำชาเขียวมีปริมาณน้ำตาลคือ2เศษ11 ส่วน 40 เท่ากับเศษ 91 ส่วน 40 น้ำชาเขียวมีปริมาณน้ำตาลเท่ากับเศษ 91 ส่วน 40 กรัม เรียงลำดับเครื่องดื่มตามปริมาณน้ำตาลมากไปหาน้อย น้ำใบเตยมีปริมาณน้ำตาลมากที่สุด น้ำมะตูมมีปริมาณน้ำตาลมากเป็นอันดับที่ 2 น้ำชาเขียวมีปริมาณน้ำตาลมากเป็นอันดับที่ 3 น้ำอัญชันมีปริมาณน้ำตาลน้อยที่สุด คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 4 น้ำชาเขียวมีปริมาณน้ำตาลมากกว่าน้ำอัญชัน
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามครับ